สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้ก็เมียข่อยบ่สบาย เราปวดหัว เราเลยให้ข่อยไปซื้อของเซเว่นคนเดียว ก็เลยไปคนเดียว ก็เลยมาจอดอยู่ฮ่มไม้พี่น้อง จอดพูดคุยกับพี่น้อง อาบน้ำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมข่อยมันเป็นกระเซิง แต่ข่อยขี่รถข่อยใส่แว่นเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าใส่ให้หล่อให้หยังเด้ ข่อยกันข่อยขับรถข่อยเสียน แต่ว่าผมข่อยกระเซิงเนี่ย ข่อยขับรถข่อยยังมักใส่แว่น เพราะว่าตาข่อยมันบ่สู้แสงแดด บ่สู้อากาศ ก็ปวดตาข่อย ถ้าเกิดว่าอากาศมันจ้าๆนะ ข่อยสิใส่แว่น ตาข่อยก็บ่ค่อยดีเด้อ มันเป็นแว่นกันแสงเด้อ ใส่ป้องกันแสง มีพี่น้องหลายคนอยู่ว่า มาเฮ็ดคือคนตาบอดแต่ว่า <laughs> บางคนก็ว่าเฮ็ดคืออันนั้น เอากะลาไปนั่งอยู่อันนั้นเด้อ อยู่ใต้สะพานเด้อ ว่าซั่น บางเว้าใส่ข่อยนะ อันนี้มันเป็นแว่นตา FC ซื้อให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เรย์แบนของแท้บัดนี้เกือบเป็นหมื่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังกล้าซื้อให้นะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นร่ำรวย ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะ ข่อยก็รักษาไว้เท่าชีวิต เก็บไว้แพงไว้ เพราะว่าเพิ่นให้ด้วยน้ำใจ ให้ด้วยความฮักเนาะ ข่อยก็รักษาของเพิ่นไว้ ข่อยไปพ้อคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่า ข่อยก็เลย ข่อยมาจากเซเว่นนั่นแหละ ก่อนที่เข้าโรงเรียนข่อยเลยนั่งพูดคุยกับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในรถมันเย็น นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้มันนั่งเย็นเนาะ ขาตั้งกล้องก็ลืมเอามา ก็เลยเอามือจับเอาเนาะ ก็สิปวดมือแหน่ ก็ค้างอันนี้ไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ค้างแฮนด์มันไว้ ค้างพวงมาลัยไว้ เพิ่นว่า รู้ไหม ข่อยอ่านมาแล้ว ข่อยสิเปรียบเทียบให้เป็น ให้ว่าจั่งใดล่ะ ให้ลาวเขียนเป็นภาษาไทย แต่ว่าข่อยสิเอามาเป็น เว้าเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะ ลาวว่า เจ้านี่การมีความรู้ซะเปล่าเนาะ ซื้อมาก็หมดเงินหมดคำ ซื้อมาไม่มีประโยชน์ ความหมายลาว ลาวก็บ่ได้ด่าดอก แต่ลาวก็เว้าใส่ข่อยนะ ไม่มีประโยชน์ แล้วซื้อขนมมาให้เด็กกิน เพิ่นว่านะพี่น้อง ถ้าข่อยซื้อมาเป็นพิษเป็นไอเด้ ถ้าคนอื่นซื้อเดี๋ยวว่าเป็นหยังชมย่อง แต่คันเป็นข่อยนี่สิมีแนวเว้าโลด มันมีประโยชน์สำหรับเด็กเลย มันมีโซเดียม เพิ่นว่า มันโน่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่างบ่ดีสักคันสำหรับข่อยนะ เอาก็ปวดมือข่อย ข่อยค้างอันนี้เข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันก็สั่นเนี่ย ขอโทษขออภัย เอา ในถนัดแล้วบ่ได้ เอามือค้างอันนี้เนี่ย มันปวดมือ เพราะว่าคันเฮาจับมือถือโดนๆ ปวดมือเด้อพี่น้อง เอาเนาะ เอาต่อบัดนี้ เพิ่นเว้าจั่งซี้ เจ้านี่ก็ไม่มีความรู้อะไรเลย ความหมายนะ ก็สิว่าข้อยขี้ปึกขี้หนาอันน่ะ ซื้อขนมแบบนี้มาให้เด็กน้อยกิน มื้อนั้นก็ซื้อขนมมากินกับน้องเมฆเด้ เพิ่นเว้ามาหลายเที่ยหลาย เว้าเที่ยวแรกเขาก็บ่เป็นหยังดอก ก็เว้ามาเที่ยวสอง เที่ยวสาม ว่าข้อยนี่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำเด็ก ไม่ใช่ไอ้ซื้อขนมมากินกับเด็กแบบนี้นะ มันไม่ดีเลย ไม่ต้องทำเลย มันเปลืองเงิน เพิ่นว่า แล้วข้อยเลยอยากถามว่าถ้าเป็นข้อยเนี่ย มีคำเว้าโลด ข้อยอุตส่าห์ว่าแม่เขาบ่อยู่ แม่เขาไปส่งเอื้อยเขาไปโรงเรียน แม่เขาก็ว่า ลุงเอ้ย ฝากน้องเมฆแหน่เด้อ เบิ่งหลานให้แหน่เด้อ ข้อยก็บ่จักวิธีสิเอาหลานแบบใด ก็ในเมื่อหลานมันไห้นำแม่ อ้อยแล้วก็แล้ว เอาข้าวให้กินแล้วก็แล้ว เฮ็ดหยังให้แล้ว ลูกมันก็บ่เซา เฮาก็ต้องหาวิธีเอาหลานบ่ให้มันไห้ ข้อยก็เลยเอาขนมให้ พอดีข้อยซื้อขนมมาไว้แต่ยามมื้อคืนแล้วล่ะ ข้อยทันได้กิน ข้อยไว้ให้น้องมะนาว น้องมะนาวบ่กิน ก็วันนี้ก็เลยว่าแบ่งให้น้องเมฆนำ น้องเมฆลาวบ่กิน ลาวกินดี ขนมน่ะ คันสิเว้าอีหลีนี่ก็ คันเป็นข้อยนี่ คันเป็นคนอื่นนี่บ่เป็นหยังดอก ถ้ายกตัวอย่างแม่หมอน แม่น้อยแฟมิลี่ ลาวซื้อขนมมา ลาวมาถ่ายคลิปกับน้องเมฆ ลาวให้น้องเมฆกินขนม ให้กินนั่น ให้กินโน่นนี่นั่น บ่เว้า ย่องเด้พี่น้อง แต่เป็นคนอื่นได้ย่อง แต่พอเป็นข้อยปั๊บ ว่าโลด ว่าบักบ่มีความรู้นะ กองแตกอะสิเว้าแบบรุนแรงกว่าอันคำถามของคนแรกที่ถามดอก คนแรกที่ถามนี่เพิ่นก็ถามด้วยสิ่งดีๆ ถามด้วยบ่อันมีเจตนาสิแบบว่ามาจั่งใดล่ะ แบบก็แค่เว้าใส่นิดๆน่ะนะ แต่ว่าอันซุมของแตกซุมหยังที่ข้อยลบไปนี่ก็แบบว่า เอ้า มันปึกเด้ มันโน่นนี่นั่น มันเรียนสูงซื่อๆ มันจบปริญญาแตดมา อิหยังเว้าไปจั่งซี้นะ เขาก็เลยนำมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าความหวังดีของข้อยน่ะถืกเว้าโลด ถ้าเป็นแม่หมอนซื้อขนมมาให้กิน หรือไม่ก็แม่เขาเอง แม้แต่นางอ้นลาวยังเคยถ่ายคลิปเอาขนมซื้อขนมมาให้กินกับลูกลาว ก็มีในคลิป แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนี่ย่อง แต่เป็นข้อยนี่เป็นพิษเป็นไอ ข้อยก็งงเหมือนกัน ข้อยเลยมานำเว้าให้พี่น้องฟังว่า เปิดใจให้กว้างแน่ บ่แม่นว่าแต่สิมาติติติอย่างเดียวนี่ก็ คนผู้เก่าอะนะ บล็อกไปแล้ว ลบไปแล้ว ก็พิมพ์มาอันเก่า ก็แสดงว่าบ่มักข้อย ถ้าบ่มักข้อย ข้อยก็เลยเว้าให้ลาวฟัง ให้ลาวเข้าใจเหตุผลของข้อย ให้ลาวเข้าใจในหลายมุมว่า สิ่งที่เฮาเฮ็ดหยังไป เฮาเฮ็ดด้วยใจ เฮ็ดด้วยอยากให้สามัคคีปรองดองกัน ให้ฮักกันว่าซั่นซะ หมู่เจ้าอย่าพยายามยุแยให้มันแบบต้องให้พวกข้อยมีเรื่องกับพี่กับน้อง หรือไม่ให้ซังกันโน่นนี่นั่นดอก เอา ข้อยขอบคุณ ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยกินขนมเนี่ยบ่ได้มีแต่น้องเมฆดอก ข้อยคิดว่า เด็กน้อยทางฝั่งลาวเนี่ยเขากินกันหมดบ้านหมดเมือง ทางฝั่งไทยคือกัน แต่บางทีเขาก็บ่ได้ถ่ายคลิป อันใดมันพอแบบว่าผ่านๆ ไปได้ก็อยากให้ผ่านๆ แหน่ บ่แม่นเอะอะหยังก็สิเว้าให้แต่ข่อยกับน้องมนต์เนี่ย โอ้ย ตลอดมันก็เนาะพี่น้อง เมนต์นี่แบบว่าจังซี่พี่น้อง บัดนี้ข่อยก็เลยอยากหัว คอมเมนต์นี่แบบว่า เอาหลานมากินขนมก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว ว่าซั่นเอา พอเอาหลานมากินขนมก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมากินขนมหลาน ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ตายเนาะ เสียข่อยเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง คันข่อยนั่งเว้า ก็ว่าข่อยมีแต่นั่งเว้า คันข่อยหาซื้อแนวมาอยู่มากิน แม้แต่ขนมมันก็ต้องใช้เงินลงทุนซื้อมา จั่งได้ขนมเพิ่นมากินเด้ ซื้อข้าวซื้อน้ำก็ต้องใช้เงิน ซื้อหยังก็ต้องใช้เงิน ซื้อขนมก็ต้องใช้เงิน คันข่อยกินข้าวก็ว่าข่อยกินแต่ข้าว คันข่อยพาไปเที่ยวก็ว่าขี่รถเล่นไร้ประโยชน์หมดน้ำมัน คันว่าข่อยซื้อขนมมากินกับหลานก็ว่าแอบกินขนมหลาน ทำอย่างนี้ก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว ถ้านั่งเว้าแบบนี้ก็ว่าอะไรมานั่งพูดไร้สาระ เอา สรุปแล้วเอาจั่งใดดีพี่น้อง ข้อยบ่ได้เว้าให้ผู้ที่เข้าใจในการเบิ่งคลิปข่อยเด้อพี่น้อง FC ที่น่ารักของข่อย ข้อยยกไว้เทิงหิ้ง ยกไว้เทิงหัวเด้อ ให้มองโลกในแง่ดี ข้อยอยากให้คนที่เว้าให้ข่อยนะ ให้มองโลกในแง่ดี เป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน เอาใจเขาใส่ใจเรา ถ้าเฮาอยากได้ใจคนอื่น เฮาก็ต้องให้ใจเขาก่อน อันนี้ครูบาอาจารย์ก็สอนมาเนาะ ข้อยอยากให้มองข่อยในแง่ ถึงบ่ได้ฮักกันแพงกัน แต่ก็ให้ได้มองในแง่ดีว่า มนุษย์คนหนึ่งเขาก็ดิ้นรนขวนขวายเพื่อเอาชีวิตรอดคือกัน ตัวเองก็ยังทำงาน หาอยู่หากินในสายอาชีพที่ตัวเองถนัด เพื่ออะไร เพื่อเอาชีวิตรอด เพื่อให้มีอยู่มีกิน มีชีวิตที่ดี บ่าวเพชรกับสาวมนก็ไม่ต่างกันกับพวกเธอนะ คนที่เว้าให้พวกข่อยนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เกี่ยว FC ดีๆ เด้อ FC ดีๆ ก็เอาไว้เทิงหิ้งคือเก่า ก็อยากให้มองข่อยกับน้องมนต์ว่าพวกข่อยก็เป็นแค่คนคือกัน หายใจ กินแล้วขี้เหมือนกัน กินขี้ปี้นอนบ่ โบราณเพิ่นว่า มนุษย์ขี้เหม็นคือกัน ก็อยากให้มองว่าเขาก็อยากได้ดีในชีวิตเขา เขาก็อยากมีชีวิตที่ดีงาม อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีงานการมั่นคง อยากมีคนฮัก อยากมีคนแพง คือกันกับคนอื่น อย่าสมองข่อยกับน้องมนต์ว่า เออ วันๆ ทำแต่ตัวมีปัญหา ออกมาด่าระรานคนอื่น ออกมาทำคลิปด่าคนไปทั่วโลก อันนั้นมันเป็นช่องแขที่เขาบ่มักผู้ข่อย เขาล้วนแต่จะหาใส่ร้ายใส่ไฟ อันบ่จริง คลิปแต่สมัยโบราณ คลิปแต่สมัย 7-8 ปีที่แล้ว เขาก็ไปตัดเอามาต่อใส่กัน เพื่อให้คนมามองหมู่ข่อย สิ่งดีๆ เขาบ่เอามา เขาเอามาแต่สิ่งที่น้องมนต์ลาวตอบด่าคนที่ด่าลาว เขาก็เอามาตัดมาต่อใส่กัน จักคลิปใหม่จักคลิปเก่า เพื่อให้คนมองในแง่บ่ดี แก่ครอบครัวข่อย เพื่อให้คนมาคิดซังหมู่ข่อย สิซังเพื่อหยังวะติ สมัยแต่กี้นะ ข่อยยอมรับช่องข่อยกับน้องมนต์นะ สมัยบ่ได้มีพวกนี้เข้ามาในชีวิตพวกข่อยนะ พวกอันช่องแขพวกหยังนี่ ข่อยนี่เป็นช่องยูทูบช่องหนึ่งเลยล่ะ ที่ได้ของฝากจากน้ำใจ จากเสน่หา จากจิตใจของเอฟซีที่ฮักหมู่ข่อย หรือว่าเอิ้นว่าผู้ใหญ่ใจดี อ้ายใจดี เอื้อยใจดีอยู่เมืองนอก ในเมืองนอก ในเมืองไทยเฮา แล้วก็คนลาวที่มันไปอยู่เมืองนอก มันก็ส่งมาให้ ช่องหนึ่งคือกันเลยล่ะ ที่ได้รับตลอด ที่เพิ่นให้ด้วยน้ำใจนะ บ่ว่าสิเป็นเงินฝาก บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า บ่ว่าสิเป็น เอาคำว่าของฝาก ขนม ของกิน คือกัน มีแต่คนฮักคือกันช่องหมู่ข่อย บัดพอว่าน้องมนต์ลาวมามีเรื่องกับอันแม่เนาะ อ้าว คนที่มีความทุนเดิมที่บ่ค่อยมักอยู่แล้ว ก็เริ่มมาเฮ็ดช่องแขมาโน่นนี่นั่น มาด่ามาหยัง มันก็เลยเป็นมาเลย บาดนี้ จั่งน้าสาลี เขายกตัวอย่างน้าสาลี ลาวก็ยังซุมื้อนี่ผู้ข่อยก็ขอขมาลาวแล้ว ลาวก็เข้าใจผู้ข่อย ลาวก็เซาด่าผู้ข่อย ลาวก็ถึงลาวบ่ได้มาฮักข่อยกับน้องมนต์ ลาวก็ยังแบบเลิกลาต่อกัน ลาวก็เฮ็ดคลิปของลาวไป แม่สอนจั่งซี้ ลาวก็เฮ็ดคลิปของลาวไป ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิต ผู้ข่อยก็อันนั้นกันแล้ว บาดนี้อันซุมมันผีเพจมันนี่ ซุมมันคู่มื้อนี่นะ ซุมปัจจุบันนี่นะ อันซุมหรือว่าเกาะก็ได้เนาะ อันซุมอันบ่มีคอนเทนต์คือกัน เขาเรียกว่าซุมหากินนำครอบครัวข่อย ซุมอันขโมยทรัพย์สินทางปัญญา ซุมนี่นะ เขาเรียกว่าขโมยทรัพย์สินทางปัญญา ซุมนี้บ่มีปัญญา มาดูดคลิปผู้ข่อยไป คลิปเก่าคลิปใหม่ เอาไปตัดต่อใส่กันเพื่อให้คนมาใส่ร้ายครอบครัวข่อย เพื่ออะไร เพื่อไม่อยากให้มีผู้ใหญ่ใจดี ให้ผู้ใหญ่ใจดีนี่ซังมัน ให้คนที่เคยฮักเขานี่ซังเขา บ่ต้องมาโอนเงิน บ่ต้องมาโอนขนม บ่ต้องมาโอนโน่นนี่นั่นให้มัน เพื่อว่าเพิ่นสะใจเพิ่นซังอยู่แล้ว หรือจะใช้คำว่าอิจฉาก็ได้ คือน้องมนต์ว่านั่นน่ะ สิว่าอิจฉาก็ว่าได้ อิจฉาในที่นี้บ่แม่นว่าอิจฉาอันเงินอิจฉาคำหมู่ข่อยเด้ ทั้งๆที่เพิ่นอาจจะมีกว่าหมู่ข่อยพุ้นล่ะ แต่อิจฉาที่ว่ามีความซังเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อิจฉาว่าบ่อยากให้หมู่ข่อยได้นั่นได้นี่ บ่อยากให้หมู่ข่อยมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้หมู่ข่อยตกต่ำ แล้วก็ไปบอกคนนั่นคนนี้ คือยังเอฟซีมาบอกหมู่ข่อยแล้วว่า เพิ่นทักมาทางเฟซว่า น้องมนต์มีพวกช่องแขทักมาหาพี่นะ แต่ข่อยบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามผู้ใดเด้อ อันนี้ข่อยแค่เว้าให้ฟังว่า ทักมาหาพี่ว่าไม่ให้พี่ไปคบกับน้องมนต์ เขาเห็นว่าพี่เป็นเพื่อนกับน้องมนต์ในเฟซ พากันแก๊งเพิ่นนั่นล่ะ พากันบอกกันว่าส่งไปหา มาเบิ่งเฟซข่อยแล้วฮู้จักว่าหมู่ข่อยเป็นผู้ใด แล้วก็พิมพ์เมสเซนเจอร์ไปหาคน หลายๆ คนที่เป็นหมู่หมู่ข่อย แต่บอกเขาว่าบ่ต้องให้มาเล่น ไม่ต้องไปสนับสนุนคนแบบนี้ ไม่ต้องนู่นนี่นั่น มีเป็นร้อยที่เอฟซีนะมาบอกให้ผู้ข่อยฟัง แต่ผู้ข่อยก็บ่ปาก ผู้ข่อยก็บอกว่า เออ ก็ซ่างเขาต่อ เขาซังผู้ข่อยเด้อเอื้อยเด้อ อันนี้ก็แล้วแต่เอื้อยสิตัดสิน ลาวก็ว่า โอ้ย เอื้อยบ่ได้สนใจดอก เอื้อยเบิ่งผู้โตใด เอื้อยก็เบิ่งจั่งซั้นล่ะ เอื้อยมีเหตุผลอยู่ ผู้ใดเข้าใจขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะก็เลยเป็นมา ซังมาย้อนหยัง ย้อนว่าบ่อยากให้เฮาได้อันนั้นอันนี้จากคนนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ร้ายว่าเฮาขอทานออนไลน์โน่นนี่นั่น ข้อยสิบอกเลย ข้อยกับน้องมนต์เนี่ยบ่เคยขอทานออนไลน์ ผู้ข้อยเฮ็ดคลิปผู้ข้อยบ้านๆ ลงไป แต่ว่ามีเอฟซีผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้ว เพิ่นสบายกว่าเฮาอะนะ เพิ่นมีดี เพิ่นมีเงินมีคำ มีชีวิตที่ดีกว่าเฮา เพิ่นสงสาร เพิ่นเหลือโตน เพิ่นก็ซอยผู้ข้อย แต่ซุมื้อนี้ก็บ่มีแล้วละ สมใจอันซุมอันไปหาเฮ็ดแฉเฮ็ดหยังให้ผู้ข้อยแล้วละ <laughs> โอเคเนาะ อันเลี้ยงขนมน้องอันเมฆนี่ก็ ข้อยก็เฮ็ดด้วยใจเด้อ สิมองว่าอันข้อยอันบ่มีปัญญาจั่งใด บ่มีความรู้ในก็โอเค ข้อยเฮ็ดด้วยใจก็ให้มีคำย่องแน่ตอน ก็บ่แม่นว่าอยากให้มาย่องกะดอกกะเดี้ยดอก แต่ว่าเฮ็ดหยังก็สิบ่ดีเลยนะ มันก็แบบจั่งใดล่ะ มันก็แปลก ข้อยก็เลยมานำบอกให้พี่น้องฟังซื่อๆ ดอก แล้วก็เรื่องอันอีกเรื่องหนึ่งก็ เรื่องที่ว่าข้อยกินเขาเมื่อเช้านี่ ก็ว่าข้อย อันนี้ลาวบ่ได้ด่าเด้ ข้อยก็บ่ได้ด่าลาว แต่ข้อยก็ถือว่าขอโทษเนาะ ข้อยขอโทษก็ได้ ข้อยกินข้าว ข้อยเอาถุงยางขึ้นมาวางเนาะ ข้อยเอากระดูกใส่ มันก็บ่สุภาพ ก็เอาขอโทษเด้อครับ บ่รุ่นข้อยก็สิหาถ้วยหาจาน หรือว่าเอาไว้ข้างใต้เนาะ ขอโทษหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ คันเพิ่นแนะนำดีๆ ข้อยก็เว้าไปตามเพิ่นเว้าดี ข้อยก็บ่แม่นว่าข้อยไปด่า อันใดเพิ่นแนะนำข้อยก็รู้ อันใดเพิ่นเว้าใส่ข้อยก็รู้ โอ้ พี่น้อง คอมเมนต์สุดท้ายนี่ก็ว่าจั่งซี้บัดนี้ มื้อนั้นอันข้อยป้อนขนมกับหลานเนาะ นางอ้นลาวก็มานั่ง พอดีลาวไปส่งนางลุงกลับมา ลาวไปส่งนางลุงกลับมา ลาวก็เลยมานั่งอยู่ทางข้างลูกลาวเนาะ ก็ไปเว้าแบบ คิดเบิ่งหนึ่งก็เว้าให้คนเสียหายพี่น้อง ไปเว้าว่า พ่อแม่ลูก พากันดูแลลูกดีๆ นะ ว่าซั่น โอ้ย เว้าหยังกะเสียโตนกาหน้าแหน่ ข้อยก็อยู่ในอายเขยเขา สิ่งที่มันเป็นอดีต สิ่งที่ผ่านมา มันสิเป็นจั่งใด มันก็เป็นแค่คำเว้า แต่การกระทำเฮาบ่เคยเฮ็ดเคยหยัง เฮาฮู้จักกาลเทศะทุกสิ่งอย่าง ข้อยเว้าส่ำนี้น่าสิเข้าใจเนาะ ใหญ่แล้วเนาะ มันก็เป็นแค่คำเว้า แต่การกระทำเฮาบ่ได้เฮ็ด ให้รู้ไว้นะพี่น้องนะ ปากข้อย ข้อยเห็นผู้ใดข้อยก็เว้าไปหมดนั่นล่ะ แต่การกระทำข้อยบ่ได้เฮ็ด เอาเป็นว่าจั่งซี้เนาะ พี่น้องเข้าใจ สิเว้าหยังก็ฮู้จักเกรงใจ คนเฮามันใหญ่กันแล้ว กาหน้าถึงมันสิปาหย่าร้างกันไปแล้ว มันก็คือลูกมัน การสิเว้าหยังให้ข้อยนี่มันก็ มันบ่ดูบ่ดีบ่งามเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ